สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาชม หลวงพ่อโสธร ข้อมือ3จุด นะครับ สังเกตตรงนี้นะฮะข้อมือท่านจะมี3จุด ดูโดยองค์รวม ด้านหน้าขององค์หลวงพ่อ จะบ่งชี้ชัดว่า มีความเก่าค่อนข้างสูง มีคราบสนิมเขียว ขึ้น ทรงสามเหลี่ยม พิมพ์สองหน้า สวยงาม นะครับ สวยงามมาก ความเก่าให้ดูที่หูเจาะนะครับจะเป็นหูเจาะ มวยผม ค่อนข้างสวย เหมาะสำหรับเลี่ยมใส่กรอบทอง ขึ้นคอเป็นอย่างมากสำหรับองค์นี้ พุทธคุณหลวงพ่อโสธร เป็นที่เลื่องลือ ทางด้าน ป้องกันศัตรูภัยพาน โชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัย รวมถึงพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม หายากครับรุ่นนี้ ครับลองชมกันดูครับ หากท่านผู้ใดสนใจ ก็ เบอร์โทร อยู่ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ